ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เข้า หนึ่งนอยนะครับก็คือไปเข้าล่างนอย เฉพาะกิจเนาะ 78 นะครับ ส่วน กลุ่มตัวเลขที่มีในตารางนะครับแต่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ <coughs> อาการหวัดกำลังถามหาแล้วเนาะ ตัว ผลลัพธ์ในตารางเนาะที่ลุงไม่ดึงมาวางแล้วมาเข้าอีก อีกสามหน่อยนะครับ ก็จะมีหน่อย เฉพาะกิจนะก็มาเข้าบนหกหกเนาะแล้วก็มาหน่อยพิเศษ อ่าเข้าบนเก้าห้าอ่าแล้วก็มาถึงหน่อย วี ไอ พี เนาะก็มาเข้าบน สี่เจ็ด เหมือนกันเนาะ ส่วน อ่าอีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตรอีกสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ลุงทำคลิปนะครับก็คือสูตร แนวทางฮานอย วี ไอ พี เนาะ เลขเด่น เลขเด่นลุงให้ ศูนย์กับหนึ่งเนาะก็มาเข้า ล่างหน่วยปกติ ครับหนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็ วี ไอ พี <coughs> ก็มาเข้าล่างนะครับ ก็ถือว่า ในรอบนี้นะก็มาถือว่ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวที่ลุงดึงมาวางเนี่ย เข้าแค่หนึ่งหน่อยเองนะครับอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่าส่วนงวดวันจันทร์นี้เนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับซึ่งงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ได้เจ็ดเนาะ ช่องที่สอง ช่องที่สองก็ได้เจ็ดเช่นกันนะครับช่องที่สาม ช่องที่สามได้แปด แล้วก็ช่องที่สี่ ช่องที่สี่ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เอา ผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เจ็ดแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นแปดนะครับ ฝั่งนี้เป็นหกนะ แถวที่สองก็เหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้เป็นแปดฝั่งนี้เป็นหก นะครับ แถวที่สามอ่าแปด แปดแล้วก็เก้า ฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ด อ่าแล้วก็แถวที่สี่เนาะหนึ่งหนึ่ง สอง ฝั่งนี้เป็นสองแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น เป็นศูนย์นะครับ อ่าก็ได้มา ครบทั้งสิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรอง ลุงตันก็จะ พิจารณาจากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดวันที่ยี่สิบหก กุมภาเนาะลุงตันให้เด่นอยู่ที่ เด่นแปดเนาะเด่นแปดรองหกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ชอบแปดรูดแปดนะครับชอบหก รูดหกนะครับ ต่อไปก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ การวางตัวเลขชุดสองตัวก็จะพิจารณาจาก กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะโดยการจับคู่ จับคู่เยื้อง เนาะแต่ละแถว เพื่อที่จะวางเป็นชุดสองตัวนะครับก็จะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ จะเริ่มต้นที่ <coughs> คู่นี้เลยนะครับก็คือ สองแปดเนาะสองแปด หกหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด นะ ต่อมาก็เป็น เจ็ดแปด แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ เก้าแปดเนาะ อ่า ก็ได้มาครบเนาะทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับโดยใช้ กลุ่มตัวเลขในตารางเป็นตัวเทียบเนาะ โดยลุงตันก็จะ เน้นให้ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือห้าคู่นะครับ มาเริ่มต้นที่คู่แรกกันนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะ คู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้เนาะ แถวที่สองนะครับก็เป็น คู่ที่สองเนาะก็เป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะก็จะเป็น คู่ซ้ายเยื้องมาขวาเนาะลักษณะนี้เนาะ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ก็คือคู่นี้นะหกแปดนะครับ ต่อมาครับก็เป็นแถวที่ ที่สองที่สามเนาะคู่ตรงกลางนะครับ คู่ตรงกลางลักษณะนี้ก็นะครับก็คือเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เป็นแถวที่ ที่สามที่สี่เนาะคู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ คู่ตรงกลางแบบนี้เนาะอ่าแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแถวที่ แถวที่ หนึ่งที่สองเนาะคู่ตรงกลางเหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะครับอ่าสิบเจ็ดนะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ ตัวที่วงให้หรือว่าตัวที่เน้นให้นะครับ มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิตินะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางมา หนึ่งครั้งนะครับทีนี้ก็มาดู หลักร้อยเนาะหลักร้อยก็สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนาะก็นำไปใช้ได้นะครับกรณีชอบ อชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไป วางเป็น สามตัวได้เนาะ ลุงก็จะให้งวดละ อ่าสองตัวนะครับ ซึ่งก็งวดนี้ก็ให้เหมือนเดิมเนาะก็จะให้อยู่ที่ อ่าหกเนาะ หกกับเจ็ดเนาะเป็นหลักร้อยนะครับ น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะอ่ามองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ รู้สึกว่าจะเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเนาะผลลัพธ์ที่ได้ เหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมาก็ เหมือนกันโซนข้างล่างเนาะก็คือแถวที่สามที่สี่ได้หกเหมือนกันนะครับมางวดนี้ มาถึงโซนข้างบนเนาะเหมือนเหมือนกันหกเหมือนเดิมเนาะหกกับหกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ในการวางตัวเลขเนาะ วางตัวเลขก็จะต้องมีเบิ้ลนะครับงวดที่แล้วลุงวาง อ่าเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะครับปรากฏว่า มาหกหกเนาะอ่างวดนี้ก็เลยวางหกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดเนาะ หรือว่าจะมาแปดแปดก็ไม่รู้เนาะ ก็ตาม วางเนี่ยวางตาม สถิตินะครับ ว่าตำแหน่งที่ตัวเลขนั้นอยู่เนี่ย <coughs> ก็จะวางไปนะครับ ก็ ถือว่า ตามสถิตินะครับตามสถิติแล้วนะครับกรณี ผลลัพธ์เป็นแบบเนี้ยนะครับโอกาสมาก็ โอกาสมาเบิ้ลก็มีสูงอยู่นะครับ ไม่หนึ่งคู่ก็สองคู่นะครับ ก็ลุ้นกันเนาะท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะลุงตันฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่เนาะคลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ